ดราม่าปัญหากับพี่สาว ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์แน็กชาลีซัดกับพี่สาว อย่าทำตัวน่าสงสารอันนี้เรียกได้ว่าเดือดอย่างต่อเนื่องกันไปเลยค่ะสำหรับกรณีเรื่องราวดราม่าของหนุ่มแน็กชาลีกับสีป้าพี่สาวของเจ้าตัวเนี่ยนะคะทุกคนเชื่อว่านะคะ หากใครเองที่ได้ติดตามเรื่องราวดราม่าก่อนหน้านี้ของหนุ่มแน็กค่ะทุกคนคะและดูเหมือนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับหนุ่มแน็กและพี่สาวเนี่ยน่าจะจบลงไปแล้ว ตั้งแต่เจ้าตัวนะคะ ทางด้านฝั่งของหนุ่มแน็กออกมาเคลียร์นะคะ ประเด็นดราม่าในรายการแฉก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ก็นะคะอย่างว่าแหละเรื่องราวดราม่าเนี่ยก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ ยังคงมีแฟนคลับ ชาวเน็ตที่ติดตามแต่ละฝั่งเนี่ยออกมาคอมเมนต์โต้ตอบกันไปมาอยู่นะคะ และก่อนหน้านี้อีกเหมือนกันค่ะ ทางด้านหนุ่มแน็กนะคะเจ้าตัวก็ยังคงได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะ ในช่องทาง X หรือว่า Twitter เนี่ยแหละ เมื่อช่วงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยหนุ่มแน็กเองก็เผยนะคะบอกว่าใครเนี่ยที่เคยเก็บข้อมูลไว้ให้ผม เรามารื้อกันครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดช่องทางไว้ให้ ส่งมาสมทบนะครับ กับไอ้พวกที่มันโดนแน่ๆอยู่แล้ว ของทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ในนี้ เฮ้ ดีใจยังกูไม่ฟ้องแม่แล้วนะกูฟ้องทนายมาสักพักละจิเมโจไดขอให้เป็นวันที่ดีครับซึ่งนี่แหละค่ะทุกคนคะ ประโยคนี้ของหนุ่มแน็กที่เจ้าตัวบอกนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ฟ้องแม่แล้ว ฟ้องทนายมาสักพักละ ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างเดากันสนั่น ว่าเอ๊ะที่หนุ่มแน็กนะคะ ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ ต้องการที่จะสื่อถึงอะไร แล้วที่เจ้าตัวบอกว่าฟ้องทนายเนี่ยคือฟ้องใคร อันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ทางด้านหนุ่มแน็กเองก็ยังได้ออกมาเผยแชทนะคะ ที่ทางด้านพี่สาวค่ะ อย่างพี่ตูนเนี่ยได้นำรถนะคะมาคืนไว้ที่บ้านคุณพ่อ ให้กับหนุ่มแน็กชาลีซึ่งก็คือแชทนะคะ ที่เราขึ้นมาหน้าจอตอนนี้เลยตอนนี้นะคะ ทางด้านหนุ่มแน็กเนี่ยยังเผยด้วยนะคะ บอกว่าเล่มเนี่ยน่าจะอยู่ข้างใน เอาไปขายเลย เอาเงินไปเลี้ยงหมาแมว โอ้โห งานนี้นะคะทุกคนเรียกได้ว่าเดือดอย่างต่อเนื่องกันจริงๆนะคะ กระทั่งล่าสุดนี้เลยค่ะ ทางด้านฝั่งของพี่สาวหนุ่มแน็กชาลีและหนุ่มแน็กนะคะ ก็ได้มีการออกมาโต้ตอบกลับนั่นเองค่ะทุกคน โดยนะคะช็อตแรกเลยเนี่ย ในช่องทาง TikTok ส่วนตัวของสีป้าเนี่ยแหละค่ะทุกคนคะที่สีป้าได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกับแฟนคลับ ในเรื่องของทวงบุญคุณเก่งมากค่ะ นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากสีป้าที่พิมพ์ตอบกับแฟนคลับ และเมื่อเรานะคะมีการเลื่อนลงไปเรื่อยๆสำหรับคอมเมนต์ทางด้านของหนุ่มแน็กชาลีทุกคนคะในช็อตนี้นะคะเจ้าตัวเนี่ยยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันซึ่งก็คือนี่เลยค่ะหนุ่มแน็กก็บอกนะคะว่าเจออะไรกินมาให้หมดสิแหมทวงบุญคุณนี่ด่าตัวเองกันหรือไงน่าอายจริงๆคิดมาเบื่อแล้วเร็วๆอย่ามัวแต่ทำตัวน่าสงสารเร็วๆซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มแน็กนะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆไม่ไหวนะคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกันค่ะทุกคนคะซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยแหละค่ะที่แคปเอาไว้แล้วนำมาโพสต์ลงช่องทางโซเชียลกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็คือแชทนะคะมีชาวเน็ตเนี่ยแหละค่ะทุกคนคะบอกว่านอนน้อยมันเป็นจอมพลิกสถานการณ์เห็นใจครับซึ่งทางด้านของสี่ป้าค่ะทุกคนคะก็เข้ามาตอบกลับนะคะบอกว่าขอบคุณที่เข้าใจค่ะนี่ไม่รู้หมดจับควบตูนใครจะต้องมาเจออีกนะคะและทางด้านของหนุ่มแน็กเนี่ยแหละค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะตอบกลับพี่สาวด้วยในประโยคนี้บอกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผมทำอะไรไว้ให้ตอบมาเร็วๆนะคะผมกับมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ตามมาด้วยที่บอกว่าเก่งจะทำให้ตัวเองดูน่าสงสารตูนรีบมาตอบเร็วรีบๆประชุมกันเร็วแล้วมาตอบเร็วๆให้เวลาเตรียมตัวกันนานพอแล้วนะเร็วๆตูน ซึ่งงานนี้ค่ะทุกคนคะต้องบอกนะคะว่าสำหรับช็อตประเด็นที่มีการคอมเมนต์โต้ตอบกลับกันไปมาของหนุ่มแน็กนะคะกับพี่สาวทั้งสี่ป้า ก็มีชาวเน็ตล่ะค่ะทุกคนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่คอมเมนต์แรกจากชาวเน็ตบางก็บอกนะคะว่าอย่าเอาช่องมาใช้เลยครับแน่จริงเอายุตัวเองออกมาโชว์เลยครับที่เห็นแรงๆเนี่ย ก็ตูนน่ะคนแรกมาก่อนเลยแอบพอช่องโฟอานใจหน่อยครับ จะกดเกลียดอะไรน้องในไส้ตัวเองขนาดนั้นเกิดมาอายุ 45 ปีน่าจะมีบ้านเกลียดน้องในไส้ได้ขนาดนี้เพียงเพราะเขาเนี่ยไม่ให้เงินตามที่ตัวเองต้องการเบิดคำสิว่าวอย่างชอบว่ะ CL มาตอบเปล่าแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ยังไม่หมดค่ะทุกคนคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยบางก็บอกนะคะว่าพี่เหรอเนี่ยว่าน้องชายเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามจะได้เข้าไปดูไลฟ์ขายของเยอะๆสี่ป้ามีตัวตนในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็วก็เพราะชาลีทำอย่างนี้ไม่น่ารักแล้วล่ะประจานน้องออกสื่อพี่คนนี้มองหลายครั้งรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนทำงานกับเจี๊ยบแล้วส่วนพี่สาวอีก3คนยังดูเฉยๆนะ ตอนนี้คือคนไหนจำหน้าสับสนอยู่สองคนนะคะ แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะอย่างที่บอกว่าทำตัวว่าถูกกระทำเอาน้องมาสร้างกระแสให้คนสนใจหรอครับน่าสงสารจังหิวแสงเพราะไม่รู้จักพอ ปมอิจฉาริษยาน้องสงสารนายที่มีพี่แบบนี้ ทวงบุญคุณเก่งมากค่ะประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคุณป้าป้ามันอยู่ที่พวกคุณบอกไม่เคยได้อะไรจากน้องเลยสักบาทแต่เอารถมาคืนเขาแสดงว่าที่ผ่านมามีเรื่องอะไรพูดจริงบ้างล่ะครับสังคมเขาสงสัยในคำพูดของพวกป้าป้านี่แหละครับว่าจะเชื่อได้หรือเปล่าต่อจากนี้ ชาลีทำถูกแล้วในเมื่ออีกฝ่ายบอกไม่เคยได้อะไรชาลีก็ต้องออกมาบอกว่าให้อะไรบ้างอย่างเงียบเพราะความเงียบทำให้บางคนคิดว่าอีกฝ่ายพูดจริงบางคนก็ได้ใจและพูดไปเรื่อย ป้าเอ็งพูดอะไรจริงบ้างย้อนแย้งตลอด หนียังรู้จักคุณคนป้าป้าบอกอยากได้น้องเป็นคนธรรมดาได้สมใจ ไม่อยากให้เขาทวงอย่าไปเป็นหนี้เขาครับจากใจเลย มนุษย์ป้าโคตรน่ากลัว ดีนะเป็นพี่คนโตไม่มีพี่สาวน้องชายมีแต่น้องๆและเราดูแลน้องๆเราดีมากดูแลทุกอย่างส่งเรียนจบทุกคนและน้องๆมีเงินเราดีใจมากๆไม่ต้องมาให้อะไรเราแค่ดูแลพ่อแม่ให้ดีด้วยกันพอเห็นใจชาลีมีพี่ๆแบบนี้ สงสารชาลีเขาไม่เคยออกมาว่าพี่สาวเลยมีแต่เขาที่โดนกระทำฝ่ายเดียวทั้งๆที่เขาก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่คนที่ติดตามน่าจะรู้แล้วว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นความจริง เพราะว่าเขาไม่ทวงนะแต่ได้ยินว่าไม่ได้อะไรพี่สี่คนอยากได้จากน้องคนเดียวนี้เหรอ พี่แท้ๆใช่ไหมทำไมแย่จัง เรื่องอื่นผมมองว่าแน็กผิดนะแต่เรื่องนี้เข้าข้างสีป้าไม่ได้จริงๆ ซึ่งก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตที่เมื่อเห็นช็อตดังกล่าวของหนุ่มแน็กได้มีการตอบกับพี่สาวนะคะชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปซึ่งทุกคนคะสำหรับเรื่องราวนะคะดราม่าเกี่ยวกับหนุ่มแน็กและพี่สาวเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันหลังจากนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องราวดราม่าเนี่ยจะจบลงเพียงเท่านี้ไหม รวมถึงนะคะทั้งสองฝ่ายเลยค่ะทุกคนทั้งฝ่ายหนุ่มแน็กและฝ่ายของพี่สาวเนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวและเคลียร์ตัวเองนะคะพูดในมุมมองของตัวเองยังไงไหมหลังจากนี้อันนี้เนี่ยก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งสองฝ่ายอีกทีหนึ่งค่ะ